นกเงือกเป็นนกโบราณขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ มีดวงตากลมโตหลากสีและมีขนตายาวที่โค้งงอน นกเงือกนั้นเป็นตัวบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า เพราะมันมักจะอาศัยอยู่ในป่าหรือพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งรักแท้อันบริสุทธิ์จากพฤติกรรมการเลือกคู่ผสมพันธุ์ โดยมันจะจับคู่ผสมพันธุ์เพียงแค่ตัวเดียว ในช่วงฤดูการผสมพันธุ์เท่านั้น โดยนกเงือกจะอาศัยทำรังในโพรงไม้ที่สร้างจากสัตว์ชนิดอื่น เมื่อเข้ามาในรังตัวเมียจะเริ่มทำความสะอาดรังของมัน และใช้ขนของตัวเองปูรังสำหรับการวางไข่ หลังจากนั้นตัวผู้และตัวเมียจะช่วยกันปิดปากทางเข้า ด้วยโคลนเศษไม้และมูลของตัวเมีย จนเหลือเพียงช่องเล็กๆ พอที่สายตาจะลอดออกมาได้ เพื่อทำให้รังของมันกลายเป็นป้อมปราการที่ปลอดภัยจากนักล่า แต่มันก็เหมือนกับคุกที่ใช้ขังตัวเองเช่นกัน